ดูยังเป็นน้ำอยู่เลยอะ เป็นเว้ย เฮ้ย โอ้ของแท้ ทุกคนเชื่อไหมครับ เพียงแค่เรามีแก้วใบเนี้ย เราก็สามารถทำ Slurpee ได้แล้วครับ ถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อ เดี๋ยวผมสั่งมาให้ดูมา คำคมประจำวันเด็ดกว่าหมาล่า ก็หมาเด็กอย่างผมนี่แหละครับ ผมก็สั่งมาเป็นสีฟ้านะครับ ดูโอ้ยสีสวยอะสีสวยดู ผมวนให้ดูปั๊บปั๊บปั๊บเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเราก็ปิดฝาออกกันเลยปั๊บข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเทลงไปเทลงไปปั๊บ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  ผมก็จะเอาประมาณแค่นี้พอนะครับแล้วก็จะบิดไปเรื่อยๆครับบิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมก็บีบไปประมาณสัก10-20 นาทีแล้วดูยังเป็นน้ำอยู่เลยอะ เห็นไหม ไม่เป็น Slurpee เลย ผมทำผิดวิธีครับ เราต้องเอาแก้วใบเนี้ยไปแช่ช่องฟิตก่อน แล้วตื่นเช้ามาเราก็เทตัวนี้เลยใส่ไปปั๊บแล้วก็บิดบิดบิดประมาณสัก2 นาทีก็เป็นแล้วครับ นะไม่เป็นไรครับ วันนี้ทำผิดวิธีพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ผมก็ไปแช่แก้วใบนี้มาแล้วครับ แช่ช่องฟิตเลย ก็ทีแรกผมไม่รู้นะมันต้องแช่ช่องฟิตอะ เทไปนะครับ เท ดูเอฟเฟกต์ของมันนะมันจะเป็นไหมอุ้ยเฮ้ยเป็นเว้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเหลือจะเชื่อ มาครับ ผมจะลองกินให้ดูวะ Slurpee เลยอ่ะ โอ้ของแท้ ก็ สามารถกดสั่งที่ใต้ตะกร้านี้ได้นะครับ แต่ ผมแนะนำนะครับ ต้องใช้น้ำที่แช่เย็นแล้ว แล้วก็แก้วใบนี้แช่ในช่องฟิต